สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Diablo 3 นะครับ Reaper of Soul Patch สองจุดหกจุดแปด นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวเจาะ build เซตของ อ่า Witch Doctor นะครับ เซตใหม่นะครับ Mundunugu's Regalia นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากรบกวนกด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีไลฟ์สดทุกวันเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มนะครับ สามารถมารับชมกันได้ทางช่องทางของ YouTube นั่นเองสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะเซตนะครับ Mundunugu's Regalia นะครับ ซึ่งเป็นเซตใหม่ของ Witch Doctor นะครับ ใน patch ล่าสุดนี้เองนะครับ เป็นเซตของสกิล Spirit Barrage นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ก็เก่งพอๆกับ Monk ในซีซั่นที่แล้ว หรือว่า Barb ซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ แต่ tier เนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเซตที่เก่งพอสมควรเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่เซตกันก่อนนะครับ ความสามารถของเซตนะครับของ Mundunugu's Regalia นั่นเองนะฮะ เซตสองชิ้นนะครับ บอกว่า Big Bang Voodoo เอ้ย Big Bad Voodoo นะครับ จะติดตามเรานะครับ จนกว่าจะหมดเวลาแล้วก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเองนะครับ ก็คือสกิลนี้นั่นเอง Big Bad Voodoo เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเก่งมากนะครับ เพราะว่าเป็นเสาที่เรียกออกมาแล้วก็มา buff นะครับ พอ buff เสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนปักไว้คือมันอยู่กับที่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าใส่เซตนี้เนี่ยมันจะเดินตามแล้วนะครับ ก็ทำให้ buff ไปกับเราทุกที่ นั่นหมายความว่าเป็น buff ที่ดีมากๆนะครับ และที่สำคัญอยู่ได้นานขึ้น สอง เท่านะครับ นั่นหมายความว่าปกติแล้วจะอยู่ได้นานประมาณ ยี่สิบ วินะครับ แต่ว่า อ่าพอได้เซตปุ๊บก็จะอยู่ สี่สิบ วิเลยนะครับ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ เป็นสกิลที่เก่งนะครับ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยมีใครหยิบมาใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นจะใส่อ่าพวกเซต Hellfire หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ไม่ไม่เกี่ยวกับเซตนี่หว่า น่าจะเป็นอ่ามีดนะครับ อ่ามีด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 คุคิคุคินะฮะ มีดคุคิเนี่ยจะทำให้เวลา อ่าเจ้าพวกตัวเล็กๆ fetish โจมตีนะครับ ก็จะทำให้ลด cooldown พวกนี้แหละเนาะ เออ แต่อันนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้แค่ Big Bad Voodoo อย่างเดียวนะครับ ก็เกินพอแล้วนะครับ rune ที่ผมใช้เป็น Ghost Trance นะครับ Ghost Trance ข้อดีของมันคือมันลด damage ที่เราได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รีเลือดเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะครับ ทุกๆวิด้วย นั่นหมายความว่าเราจะถึกขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ความแรงแนะนำใช้ Rain Dance นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเซตนี้เนี่ยจะบวกเปอร์เซ็นต์จากค่า Mana Regen นั่นเองนะครับทำให้ Spirit Barrage แรงขึ้นนะครับ จากค่า Mana Regen ต่อวิเนาะ เออ ก็ใช้ Rain Dance ก็จะแรงนะครับ ใช้ Ghost Trance ก็จะถึกนั่นเอง ทีนี้ไปดูเซต สี่ชิ้นนะครับ เซตสี่ชิ้นบอกว่าเราจะได้รับ damage ลดลงนะครับ หลังจากที่เราเข้า Spirit Realm นะครับ damage ที่เราได้รับเนี่ยจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองนะฮะ Spirit Realm ก็คือ skill จำพวกที่แบบเราทำให้เรากลายเป็นร่างวิญญาณนะครับ เช่น Spirit Walk นะครับ พอกดปุ๊บ อ่าเราก็จะเป็นร่างวิญญาณแบบนี้นะฮะ อ่าพอเราออกมาเนี่ยมันก็จะติดสถานะนะครับ อ่าสามสิบ วินั่นเองนะครับ ส่วน Spirit Realm วิธีเข้าจาก skill อื่นมี skill อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น Passive เนาะ ก็คือ Spirit Vessel นะครับ เวลากันตายนั่นแหละ เวลาเราตายเนี่ยเราจะ warp เข้าไปใน Spirit Realm นะครับ เป็นเวลา สอง วินะครับ แล้วก็รีเลือดเรากลับขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ย หกสิบ วินะครับ กันตายเนาะ หลังจากเราออกมาก็จะติดสถานะเดียวกันนะครับ ก็คืออ่าสถานะจากเซตนั่นเองนะครับ ลด damage เนาะ เซตหกชิ้นนะครับ เซตหกชิ้นบอกว่า Spirit Barrage นะครับ จะทำ damage แรงขึ้น สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับเปอร์เซ็นต์ของค่า mana regeneration นะครับ คูณด้วย ห้า นั่นเองนะฮะ ค่า mana generation คูณด้วย ห้า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีค่า mana regen หนึ่งร้อย ก็จะเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกเข้าไปกับ อ่า สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ นั่นก็หมายความว่าจะแรงขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับค่า mana ที่เรา regen เลยนะครับ ทำให้แรงขึ้นได้นะฮะ มีเท่านี้เลยไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับ เซตคอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เลยคือ Spirit Barrage นะครับ คือของดีนั่นเองเนาะ ก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ ตามเซตตามค่า mana นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามีเซตอีกเซตหนึ่งที่เราใส่นะครับ ก็จะเป็นกัปตันคิมสันนะครับ ซึ่งน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ดูช่องผมนะครับ กัปตันคิมสันเนี่ย เซตสองชิ้นบอกว่าจะได้ regen เลือดนะครับ หกพัน ต่อวินะครับ ได้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ลดค่า mana ที่ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซตสามชิ้นบอกว่าถ้าเกิดเราทำ damage เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของการลด cooldown นั่นเอง แล้วเราจะได้รับ damage ลดลงตามเปอร์เซ็นต์ของค่า mana ที่ลดลงไปนั่นเองนะครับอ่านั่นหมายความว่ายิ่งเรามีลด cooldown เพิ่มขึ้น damage เรายิ่งแรงนะครับ ยิ่งเรามีลดค่า mana ที่ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น ก็จะลด damage เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่าไม่เข้าอ่าไม่งงนะเออง่ายๆ คอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ ทีนี้อีกเซตหนึ่งที่เราใส่เป็นเซตแหวนกับสร้อยนะครับ ก็คือ Traveler กับ Compass Rose นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นคอนเซปต์ง่ายๆ ก็คือ ถ้าเกิดเรายืนอยู่นิ่งๆนะครับ passive จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อเราเริ่มวิ่งนะครับ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะลดลงเรื่อยๆ และกลายไปเป็นค่าป้องกันนะครับ สูงสุดการป้องกันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลยเนี่ย ก็จะยิ่งค่าป้องกันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า อย่างที่บอกนะว่าสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอกลับมายืนนะครับ มันก็จะรีกลับมาเป็นค่า damage นั่นเองนะครับ อ่า ก็สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ขาตายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งเนี่ยเราไม่ต้องการทำ damage อยู่แล้วนะครับ เราก็จะต้องการการกัน damage มากกว่านะครับ เพราะว่าเซตนี้ผมลองเล่นก็ ก็ การ damage เนี่ยมีเยอะจริงแต่ว่าก็ยังบางๆอยู่นะครับ ก็ยังพอได้อยู่แหละนะ แต่ถ้าเกิดแบบเรายืนนิ่งๆใช้ Spirit Barrage เนี่ยมันก็จะต้องการ damage ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสร้อยกับแหวนที่เป็นค่อนข้างดีกับเซตนี้เลยนะครับ แหวนอีกข้างหนึ่งนะครับใช้เป็น Ring of Emptiness นะครับ แหวนอันนี้ถูกปรับมาใหม่ในซีซั่นนี้นะครับ ก็คือศัตรูนะครับที่โดนความสามารถของ Haunt หรือว่า Locust Swarm นะครับจะทำจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นของดีมาก ๆ ที่เอามา boost damage กับ Witch Doctor นะครับ ผมมองว่าแหวนวงนี้ใช้ได้กับหลายเซตมาก ๆ นะครับในตอนนี้เป็นแหวนที่เก่งขึ้นมากนะครับ แต่อย่าลืมว่าต้องติด Locust Swarm หรือว่าติด Haunt ก่อนนะ เพราะฉะนั้นผมเลยเอา Locust Swarm มาด้วยนะครับ rune ผมใช้เป็น Cloud of Insect นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะจะใช้เป็น Pestilence นะครับ Pestilence เนี่ยคือมันจะกระโดดออกไปอีก สอง เป้าหมายนะครับ แต่ว่า Cloud of Insect เนี่ยคือจะลด damage ของศัตรูที่โดนเนี่ยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี เอามาช่วยให้เราถึกได้ด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็น่าจะเหลือปลอกแขนเนาะ ปลอกแขนเนี่ยเป็นปลอกแขนที่เราจะลด damage ที่เราได้รับลงนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน stack ของ Soul Harvest นั่นเองนะครับ ซึ่ง Soul Harvest เนี่ยเราใช้ rune เป็น Language นะครับ เอามาเพิ่ม Armor นะครับหนึ่ง stack เนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็จะใส่มีดนะครับที่เพิ่ม สิบ stack ของ Soul Harvest นะครับ จาก ห้า ก็เป็น สิบ stack นะครับ ก็จะกันจะเพิ่ม Armor ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะกันได้จากปลอกแขนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่า Off Hand นะครับ จะมาเป็นในส่วนของการ buff Spirit Barrage นั่นเองนะครับ Spirit Barrage เนี่ยจะได้ rune Phantasm นะครับ rune Phantasm จะมีความสามารถในการปล่อยภูตผีออกมาแบบนี้นะครับ ปล่อยได้สูงสุด สาม อันพร้อมกัน พอเราปล่อยอันที่ สี่ ตัวแรกก็จะหายไปนะครับ สูงสุด สาม อันนะครับ แบบนี้นะแล้วก็จะทำให้ Spirit Barrage นะครับทำ damage แรงขึ้นด้วย แล้วก็เพิ่ม Attack Rate ของ skill อ่าไม่ใช่ skill ของ rune นะครับ Minotaur ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือ rune นี้แหละ เราก็ใช้ rune นี้นะครับ แล้วก็เจ้า passive ของ Off Hand อันเนี้ยจะทำให้เราได้ rune ของแพนไอ Phantasm อยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้แบบนี้อ่าก็จะออกมาทั้งสอง rune เลยเห็นไหมอันนี้คือ rune ของ Minotaur นะครับ อันนี้ Phantasm นะครับอ่าเพราะฉะนั้นยิ่งเราไล่นะครับ Attack Speed จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ จากตอนแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันปล่อยวิญญาณน้อยมากนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดู ตอนนี้มันมีอยู่ สาม ตัวนะครับ สาม ตัวจะทำให้ Attack Speed มันเยอะขึ้นอ่าทีนี้พอไม่พอเหลือไม่มีสักตัวแล้วคือจะปล่อยแบบช้ามาก ปล่อยมาทีละดวงสองดวงเองนะฮะอ่าเดี๋ยวจะไล่อีกตัวหนึ่งนะฮะอาจจะเริ่มปล่อยถี่ขึ้นนะครับ พอไล่หนึ่งตัวอ่าก็จะปล่อยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม attack rate เพิ่ม attack speed นั่นเองนะครับ เวลาเรายิ่งไล่เนาะมาจากผลของ off hand นะครับ ทีนี้มาที่อาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธก็คือ The Barber นะครับ มีความสามารถในการทำให้ Spirit Barrage เนี่ยจะไม่ทำ damage โดยตรงกับ monster แล้วนะครับ แต่ว่าจะกลายเป็น damage สะสมแทนนะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูโดน skill ของ Spirit Barrage เนี่ยจะไม่โดน damage ออกมาแบบให้ให้เราเห็นนะครับ คือเลือดเนี่ยจะไม่ลดนะครับ จนกว่าเรานะครับจะหยุดโจมตีศัตรูตัวนั้นด้วย Spirit Barrage นะครับ อย่างเช่นแบบเราเล็งเป้าหมายไว้ว่าตัวนี้จะต้องโดน Spirit Barrage นะครับ แต่ว่าพอ skill เนี้ยหายไปก็คือมันไม่ทำ damage ต่อเนื่องแล้ว คือมันหายไปพอมันหมดปุ๊บ ตัวนั้นเนี่ยมอนตัวนั้นก็จะระเบิด damage ที่ได้รับทั้งหมดเนี่ยออกมารอบๆตัวนะครับ แล้วก็บวกไปอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น damage ที่ค่อนข้างดีมากๆ และระเบิดออกมาในระยะก็คือ สิบห้า หลาเลยนะครับ ถือว่ากว้างพอสมควร เอามาใช้เคลียร์มอนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย โอเค ทีนี้มันจะมี skill อีกอ่าสอง skill ที่ผมยังไม่พูดถึงก็คือ Spirit Walk นะครับ จริงๆพูดถึงไปแล้วแต่ยังไม่ได้พูดถึง rune เนาะ Severance เนี่ยเป็น rune ที่ทำให้เพิ่ม Movement Speed เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้วิ่งเร็วมากๆ เอามาใช้วิ่งก็ดีเหมือนกัน หรือใครจะใช้ rune jump ก็ได้นะครับทำให้ Spirit Walk เนี่ยอยู่ได้นาน สาม วินาทีเลย ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ปิรันฮาโดเนี่ยเอาไว้รวบมอนนะครับอ่าปิรันปิรันย่าเนาะ rune ปิรันฮาโดเนี่ยเอาไว้รวบมอนนะครับถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกัน เวลามอนอยู่เป็นหูฝูงนะครับจะได้รวบแล้วก็ใช้ Spirit Barrage ได้ง่ายๆนะครับตัวอย่างเช่น ปล่อยปิรันย่าไปเสร็จปุ๊บมันจะโดนอยู่ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็ปล่อย Spirit Barrage ย้ำไปเลยครับตรงกลางตรงนี้เลยกดไปรัวๆเลยนะฮะอ่าก็เป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูที่คาไนคิวกันบ้างนะครับคาไนคิวเนี่ยเราจะใส่ Mark of Jeram ไปนะครับ Jeram Mark of Jeram ก็คือจะทำความสามารถก็คือสัตว์เลี้ยงของเราจะทำ damage แรงขึ้นนะครับก็คือ summon ของเรานั่นแหละจะทำ damage แรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นอ่ามานิมานิทอร์เนี่ยถือว่าเป็น summon นะครับแล้วก็แฟนตาร์เนี่ยถือว่าเป็น summon เช่นกันมันเลยทำ damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากหน้ากากจากหมวกของเราด้วยนะครับโอเคไหมทีนี้อ่า Sacred Harvester เนี่ยก็เอามาเพิ่ม stack อย่างที่ผมบอกนะครับเพิ่ม สิบ stack ของ Soul Harvest เนาะทำให้เราถึกขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วคือแหวนลดเซตนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าเราใส่เซตแค่ ห้า ชิ้นนะครับแล้วก็ใส่กัปตันคิมสันแค่เข็มขัดกับรองเท้าเท่านั้นเองเนาะก็จะเอาแหวนลดเซตไปเพิ่มในส่วนนี้นะครับทำให้กัปตันคิมสันเนี่ยเป็นสามเซตอ่าเป็นสามชิ้นนะครับแล้วก็ทำให้เซตห้าชิ้นของเราเป็นหกชิ้นนั่นเองเนาะอันนี้คือแหวนลดเซตนะครับมีความสามารถที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าแหวนลดเซตหาจากไหนนะครับหาได้จากกล่อง bounty นะครับกล่อง bounty หน้าตาแบบนี้ได้จากการที่เราเคลียร์ bounty แต่ละ act นะครับอันนี้คือ bounty เนาะให้เราไปไล่ทำ quest นะครับ map ที่มีเครื่องหมายตกใจพวกนี้เนี่ยนะฮะซึ่งเราจะได้ ของได้แหวนโรเซตจากกล่อง Bounty Act หนึ่ง แล้วก็ Act สี่ นะครับ แต่ Act หนึ่งเนี่ยได้แน่นอนนะครับ แต่ Act สี่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ Act หนึ่งเนี่ยคือได้แน่ๆนะครับผม โอเค หมดกันไปแล้วกับ skill นะครับ เหลือ passive ใช่ไหม passive ของเรานะครับจะใช้ Rush of Essence นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ Rush of Essence นะครับ Rush of Essence มีความสามารถในการที่เมื่อเราไล่ skill นะครับอ่า Spirit Barrage เนี่ยจะทำให้เราได้ค่า mana regen เพิ่มขึ้นอ่าสิบต่อวินาทีนะครับอ่าจริงๆมันได้ร้อยหน่วยอะแต่ว่าได้มาได้หนึ่งร้อยในสิบวินาทีก็เป็นนาทีอ่าวินาทีละละสิบเออจะงงทำไมวะ อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวทำให้ดูจะได้ไม่งงนะฮะอ่ะอันนี้คือค่า mana regen ของผมนะครับมีอยู่แค่หกสิบสองเองนะครับแต่พอผมใช้ Spirit Barrage ปุ๊บอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นทีละสิบนะครับอันนี้ผมกดรัวๆเลยนะกดค้างไว้เลยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าขึ้นไปแตะสองร้อยแล้วนะสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับอ่าแล้วก็จะแบบมันคือมันจะลดลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเราไล่จนครบสิบวิแล้วนะครับมันก็จะของเก่ามันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับพอเราหยุดปุ๊บมันก็จะลดลงตามนี้นั่นเองเนาะอ่าอันนี้คือการ boost damage อีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเซตเนี่ยมันบวกกับเปอร์เซ็นต์นะครับของ mana regen ด้วยเนาะเออเพราะฉะนั้น mana regen ยิ่งเยอะเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้ Spirit Barrage เนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับทีนี้ passive อันถัดมานะครับก็คือ Swampland Swampland จะเพิ่มนะครับ Physical Resist Poison Resist Fire Resist แล้วก็ Cold Resist นะครับกับ monster หนึ่งตัวในระยะ ยี่สิบ หลาของเราเนี่ยเพิ่ม หนึ่ง ตัวเนี่ยเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเลยนะแต่ถ้าเกิดอยู่หลายๆตัวนะครับก็คูณเข้าไปเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาไปคูณจำนวนมอนที่อยู่รอบๆตัวเราในระยะในระยะ ยี่สิบ หลาเลยนะถือว่าค่อนข้างทำให้เราถึกได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถในการเก็บทองด้วยนะครับเพิ่มระยะในการเก็บทองไปอีกเนาะจริงๆก็ระยะเก็บทองนี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ที่จำเป็นคืออ่าพวก resist ต่างๆนะครับถือว่าทำให้เราถึกได้ดีเลยถัดมา passive ที่เก่งที่สุดของ Witch Doc แล้วนะครับก็คือ Grave Injustice นั่นเองมอนหนึ่งตัวนะครับที่ตายในระยะ ยี่สิบ หลารอบๆตัวเรานะครับจะทำการเพิ่มเลือดให้กับเรานะครับก็คือรีเลือดให้กับเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รี mana ให้เราด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญเลยคือลด cooldown ของ skill เราเนี่ยทุก skill เลยหนึ่งวินาทีนะครับต่อ monster หนึ่งตัวที่ตายนะถือว่าดีมากๆถ้าตายยี่สิบตัวก็ลดยี่สิบวิเพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเพิ่ม mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องอยู่ในระยะยี่สิบหลาเท่านั้นนะก็คือรอบๆตัวเรายี่สิบหลานะครับสุดท้ายที่บอกไปก็คือ Spirit Vessel เนาะเอาไว้กันตายเนาะอ่ะก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอ่าไอเทมแล้วก็ skill ต่างๆเนาะทีนี้มาดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับผมจะพาไปที่ชั้น เก้าสิบห้า นะครับไม่รู้จะได้ดูมากน้อยแค่ไหนเอาเอาสักเอ่อ เก้าสิบ แล้วกันนะครับ จะได้สบายๆหน่อยเนาะจะได้ทำให้ดูให้เห็นได้ชัดๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรีบกด skill กันมากเท่าไหร่เนาะ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือกด Spirit Walk ก่อนนะครับ หาเหยื่อก่อน พอเข้าไปถึงที่ปุ๊บให้เรากดนะครับ Soul Harvest ทันที เพราะว่า Soul Harvest จะช่วยให้เรานะครับ รับ damage ได้ลดลงนั่นเอง กด Soul Harvest ซ้ำอีกทีให้ได้ สิบ stack นะครับ พอโดนรวบแบบนี้ก็ปล่อย Spirit Barrage ยัดกลางไปเลย จะหายไปแบบนี้เลยนะ Spirit Barrage เนี่ยคือกดค้างไปเลยนะครับ เพื่อให้แบบ Spirit Barrage เนี่ยมันหายไปนะครับ มันจะเหมือนกับการที่เราหยุดหรือว่าเรา cancel นั่นเอง แล้วมอนจะโดนระเบิดออกมานะครับอ่าจะเห็นไหมจะเห็นว่าไอ้ที่มันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยมันคือ ผลจาก Spirit Barrage นะครับ อ่า เนี่ย Spirit Barrage มันจะไม่ทำ damage เห็นไหม แต่มันจะทำ damage ต่อเมื่อมันระเบิดนะครับเนี่ยเลือดไม่ลดเลยเห็นไหม อ่าแต่เนี่ยพอตายปุ๊บจะระเบิดออกมาแล้วถึงจะทำ damage นะครับก็คือเมื่อมอนตัวนั้นตายเนี่ยมันก็จะระเบิดแล้วก็ทำ damage รอบๆนั่นเอง อันนี้ผมลืมบอกว่าเราต้องกด อ่า Soul Harvest บ่อยๆนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอานะครับรวบได้รวบนะครับแล้วก็ Spirit Barrage ยัดตรงกลางเลย อ่าแบบนี้นะฮะ อ่า Soul Harvest ไปนะครับ อย่าลืมว่าเรากดปิรันย่ากด Soul Harvest ได้รัวๆเลยนะครับเพราะว่า เราเนี่ยได้ลด cooldown จาก Grave Injustice นั่นเองเนาะ อ่าจะเห็นว่าปิรันย่าผมรีอีกแล้วนะครับรีเร็วมากเราก็รวบไว้ให้ใกล้ๆตัวเรานะครับแล้วเราก็ระเบิดทิ้งนะครับเดี๋ยวมาดู Elite กันบ้างเป็นยังไง อ่าผมลืมบอกว่าอย่าลืมใช้ Locust Swarm นะครับ Locust Swarm เนี่ยทำให้เร่ง damage ได้ดีมากเห็นไหม อ่า Elite ตายเร็วมากๆ Elite Champion นะครับตายเร็วมาก นะครับวิธีเล่นก็จะแบบเราก็จะอ่า Ghost Walk เข้าไปนะครับไอ้ Spirit Walk เข้าไปเสร็จปุ๊บเจอฝูงมอนกด Soul Harvest หนึ่งทีรวบหนึ่งทีแล้วก็กด Locust Swarm หนึ่งทีนะครับ ให้ให้แมลงมันกระจายจากนั้นเราก็ Spirit Barrage รัวๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ ปุ๊บรวบเสร็จปุ๊บแมลงไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็ปล่อย Spirit Barrage รัวๆ อ่าจะเห็นว่าเลือดไหลรัวๆเลยนะครับ มีโดนแช่แข็งอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่ายังแบบทนอยู่อะถึกทนอยู่นะครับ อ่าปล่อยแมลงไปแล้วก็ Spirit Barrage นั่นเองนะครับตามนี้วิธีการเล่นไม่ซับซ้อนเลยนะครับเล่นง่ายมากๆก็คือพอเจอพอเราจะเข้าหาฝูงมอนกด Spirit Walk วิ่งเข้าไปนะครับวิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเจอมอนกด Soul Harvest ดูดขึ้นมาปุ๊บให้เต็มสิบ stack นะครับจากนั้นก็ปิรันย่าหนึ่งทีนะครับแล้วก็ปล่อยแมลงแล้วก็ตามด้วย Spirit Barrage รัวๆนะครับ ส่วน Big Bad Voodoo เนี่ยพยายามกดเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็น buff เนาะให้มันอยู่กับเราได้นานๆนะครับ ก็ skill ตามนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแบบนี้ อ่าแมลงไปแล้วก็ Spirit Barrage นะครับ เท่านี้เอง ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพอเราทำได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นอัตโนมัติของเราเองนะครับ ว่าเราจะต้องทำแบบไหนเนาะ โอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับเซต Mundunugu Regalia นะครับ หรือว่า Spirit Barrage ของเรา นั่นเอง โอ้ย กด leave game ทำไม เดี๋ยวเราจะกลับเมืองกันก่อนนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ อาจจะเล่นยากสำหรับบางคนบ้าง เพราะว่าเซตมันไม่ได้ง่ายนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเซตจะง่ายเหมือนอ่าพวกบาร์ฟหรืออะไรพวกนี้นะครับ สรุปไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าถามว่าเล่นสนุกไหมก็คือค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ที่เล่นมาเนี่ยก็พารากอนเจ็ดร้อยแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้ถือว่าเป็นเซตที่สนุกพอสมควรเลยสำหรับใครที่อยากเล่น Witch Doctor นะครับ แนะนำเซตนี้เลยในซีซั่นนี้นะ ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยแหละครับสำหรับใครที่อยากจะพลิกแพลงเซตต่างๆเนี่ย ผมก็ได้แนะนำไปแล้วว่า rune เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ skill เนี่ยจริงๆไม่ต้องตามผมหมดก็ได้นะครับ จะเป็นแนวทางของตัวเองก็ได้นะครับ แต่ว่าดู บิวของผมเป็นแค่แนวทางเฉยๆ แล้วตัวเองก็ไปปรับให้มันเข้ากับ เซตที่ตัวเองต้องการบิวที่ตัวเองต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากไลค์ด้วยนะครับ ทุกวัน สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ เราจะมาเจอกันใน YouTube เนาะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม